สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำตัวระบบนะครับ โดยที่ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบจัดเก็บเอกสารหรือจัดเก็บไฟล์หรือจัดเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่ในองค์กรเนี่ยอยากจะจัดเก็บ ให้มาอยู่ในที่เดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ มันจะตรงกับที่คุณต้องการหรือเปล่านะครับ ถ้าต้องการก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อีเมลนะครับก็ใส่เข้าไปครับก็เป็น admin@file.com นะครับ ก็ไปเปลี่ยนเอาทีหลังได้นะ รหัสผ่าน 123 ก็เข้ามาแล้วนะครับ admin พอเอ็มเข้ามาปุ๊บอันนี้ก็จะเป็น หน้าค้นหาเอกสารนะก็มีเอกสารทั้งหมดนะครับ มาดู เราก็จะมีเอกสารนะครับตัวนี้ทั้งหมดนะ แล้วก็สามารถเข้ามาดูเอกสารได้ โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นหมวดหมู่เอกสารนะครับ ว่าในหมวดหมู่เอกสารเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่ สมมติว่าผมเพิ่มนะเพิ่มหมวดหมู่เอกสารเพิ่มมีหมวดหนึ่งนะกดเพิ่มนะครับ 005สมมติว่านี่เป็น 005 นะสำหรับนักศึกษา สมมติว่านี้เป็นการเก็บไฟล์นะของระดับ ในมหาลัยแล้วกันนะในโรงเรียนมหาลัยแล้วกันอันนี้คุณจะไปดัดแปลง เก็บแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้หมวดหมู่เอกสารแล้วนะต่อไปก็เป็นแผนกนะว่ามีแผนกไหนบ้าง นะครับ อาจจะเป็นการเงินแล้วกันนะครับเป็นการเงิน ก็จะมีหมวดหมู่มีแผนกนะแล้วก็มีผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานอาจจะเป็นคนในแผนกกันเอง อาจจะเป็นระดับหัวหน้าเป็นผู้ดูแลนะครับเรามาเพิ่มกันดีกว่า คราวนี้มาเลือกแผนกครับสมมติว่าเป็นแผนกการเงิน รหัสใช้ก็001แล้วกัน ชื่อ นาย กินนะครับ นายการเงิน มีเยอะนะครับเบอร์โทรศัพท์นะใส่เข้าไป นะครับ อีเมลเป็น @1.com แล้วกันนะ ง่ายๆรหัสผ่าน ครับแล้วก็บทบาทครับเป็นแผนกเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นผู้ดูแลนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือสามารถอัปโหลดไฟล์ได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่คนโหลดเฉยๆนะครับก็สามารถ เลือกเลเวลปรับระดับตรงนี้ได้นะสมมติว่ามันเป็น แค่แผนกนะแค่แผนกเฉยๆก็เป็นพนักงานเฉยๆนะครับเป็นแผนกกดบันทึกเข้าไป พอกดบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเจอแล้วนะครับก็คือนายการเงินมีเยอะ นะครับตรงนี้ก็กดแก้ไขได้นะครับ กดแก้ไขได้ สมมติว่าออกแล้วออกจากระบบ ก็ให้นายการเงินนะ เข้ามาล็อกอิน 1@1.com เห็นไหมเข้าสู่ระบบได้แล้ว ในการเงินมีเยอะก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนโปรไฟล์ของตัวเองได้นะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ สมมติว่าผมใส่รูปตรงนี้ลงไปนะใส่รูปลงไปกดบันทึก รูปโปรไฟล์ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ต่อมามาที่เอกสารครับ แล้วก็เอกสารของฉัน เห็นไหมพอเอกสารปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเอกสารนะครับ แต่ นายการเงินมีเยอะไม่สามารถดูได้ เห็นนะแต่ดูไม่ได้ แสดงว่าการเพิ่มเอกสารเนี่ยมีการ จำกัดสิทธิ์ได้นะครับพูดง่ายๆ ไปที่เอกสารของฉันครับกดเพิ่มข้อมูล เดี๋ยวอัปโหลดเอกสารนะครับ พอเราเลือกอัปโหลดเอกสารแล้วเนี่ย มันก็จะมี เลือกได้ทุกไฟล์เลยนะครับเราไม่ได้จำกัดไว้ว่าเป็นไฟล์อะไร นะครับสมมติว่าผมโหลดไฟล์ PDF แล้วกัน โอเคนะครับนี่ผมอัปโหลดไฟล์ PDF ไปแล้วนะครับหมวดหมู่เอกสารเป็นอะไรครับสมมติว่าเป็นประกาศทั่วไป นะครับหรือ อะไรก็ได้นะครับก็เลือกเข้าไปสมมติว่าเป็นประกาศทั่วไป นะครับ อยู่ในการเงินนะครับ หรือว่าอยู่ใน คณะอื่นด้วยสามารถ ใส่แท็กได้หลายคณะนะครับ รหัสเอกสารนะครับสมมติว่าเป็น A001 แล้วกัน นะ-1เป็น ประกาศเปิดเรียน อะไรก็ว่าไปนะครับ หมายเหตุไม่มีแล้วกันนะครับสิทธิ์การเข้าถึงนะครับก็คือ ใครเห็นบ้างนะครับ ก็สามารถเพิ่มสิทธิ์ได้นะครับสมมติว่าเห็นหมดเลย นะครับเรากดบันทึก โอเคไหมครับก็สามารถดูได้แหละ นี่ครับแผนก ไปถึงแผนกไหนบ้าง นะครับสิทธิ์ในการเข้าถึงไปถึงใครบ้างนะครับก็สามารถจำกัดได้ตรงนี้เลยอันนี้คือไฟล์นะก็กดโหลดได้จากตรงนี้นะครับ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปที่ user ของ admin นะไปที่ admin แอดมินก็จะเห็นนะครับแอดมินก็จะเห็นหมดนะครับเห็นไฟล์ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้ เห็นไหมครับ สามารถกดดาวน์โหลดได้ ส่วนไปที่รูปภาพนะไปที่รูปภาพ ประมาณนี้นะครับ แอดมินก็สามารถจัดการเอกสาร นะครับ เข้าไปดู นะเข้าไปดู ต่อมานะครับก็จะเป็นการค้นหานะครับ ก็สามารถกดค้นหาจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะค้นหาจากหมวดหมู่รหัสเอกสาร หรือว่าชื่อเอกสารนะครับ ได้หมดเลย เช่นสมมติว่าผม search จากชื่อเอกสารนะว่าเปิดเรียน เนี่ยเปิดเรียนเห็นไหม สมมติว่าผมค้นจากรหัส A001-1 เห็นไหมมันก็จะเห็นแค่นี้ สมมติว่าเป็น B บ้าง B เห็นไหมก็ขึ้นแต่ B แล้ว ก็สามารถกรองแบบละเอียดได้นะ ก็สามารถกดจากตรงนี้ได้นะครับ ก็คือกรองแบบละเอียด นะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะให้แอดมิน เดี๋ยวผมจะทำแอดมินนะครับ แล้วก็ลองเพิ่มไฟล์ดูนะครับ ว่ามันสามารถจำกัดสิทธิ์ได้นะครับ สมมติเพิ่มไป เริ่มหมู่เอกสารเป็นข้อบังคับแล้วกันนะครับ แผนก เป็นวิศวกรรม เป็นวิศวกรรมนะครับ สิทธิ์ของการเข้าถึงก็คือเป็นระดับหัวหน้าเท่านั้นนะครับ ก็กดบันทึกไป นะครับ ก็สามารถกดแก้ไขได้นะ ลบได้นะครับ คราวนี้ผมจะเข้าไปที่ user ของ การเงิน โอเคไหมครับ ของการเงิน พอผมไปที่เข้าไปที่การเงินแล้วเนี่ย เห็นไหม ที่แอดมินเพิ่มไปเมื่อกี้ไม่สามารถดูได้ เห็นไหมครับ ไม่สามารถดูได้ แต่ผมออกใหม่ไปที่แอดมินใหม่นะครับ คราวนี้แอดมินแก้ไขเอกสารของตัวเองครับ ให้แผนกดูได้ด้วย นะครับ ให้แผนกดูได้ ผมออกไปครับ ไปที่แผนก เห็นไหมครับ พอมาที่แผนกดูได้เนี่ย ก็ยังดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เลือกให้แผนกการเงินสามารถดูได้ นึกออกไหมครับ คราวนี้มันมีการล็อกนะ ล็อก2ชั้นนะครับ เผื่อบางคนดูระบบแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็คือ นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แผนกที่ดูได้เนี่ยมีแผนกอะไรบ้างนะครับ แล้วตรงนี้สิทธิ์ที่เข้าดูเนี่ยใครบ้างที่สามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะครับ เห็นไหมเราต้องเพิ่มการเงินก่อน แล้วก็ระดับแผนกด้วย นะครับ วันนี้ครบแล้วครบรูปแล้วนะครับ พอครบรูปแล้วก็สามารถเห็น ได้นะครับ นะเห็นไหมสามารถดูได้แล้ว โอเคนะครับ นี่ก็คือตัวระบบจัดเก็บไฟล์แบบ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็คือสามารถ ล็อกได้นะครับว่าสามารถให้ใครดูได้บ้าง ให้แผนกไหนดูได้บ้าง ให้ระดับเลเวลไหนดูได้บ้างนะครับ ก็มีการจัดการแบบ ง่ายๆ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับ ถ้าสนใจให้เขียนโปรแกรมอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาคุยกันได้นะครับ